สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานนะคะ เราลองทำปลาดองเกลือ รัสเซียสูตรของคุณจีจี้ป่นไข่นะคะ ไม่ได้ถ่ายวิธีขั้นตอนการทำไว้ เพราะว่าแบบ ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่า วันนี้ถึงรอบแกะแล้วค่ะ เขาบอกว่า 1 วันทานได้ หอมใหญ่กับผักชีลาวท่วมเลยค่ะ แล้วก็กว่าจะควานหาเนื้อปลานะคะ ก็แบบเอ้ย ดูดีดูดี เดี๋ยวเรามาแปะเครื่องปรุงกันก่อนค่ะ ตักเนื้อปลาขึ้นมาดูนะคะ ก็คือสีถูกต้องก็คือจะมีความขาวขุ่นๆนะคะ คิดว่าน่าจะโอเค รอบนี้แบบ น่าจะ success นะคะ ตักมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็อร่อยนะ เขาบอกว่าไม่ต้องกินหนัง เออกินได้อ่ะ อร่อยเฉย เขาบอกว่าให้เอาหนังออกนะ เนี่ย กระดูก มันถูกต้องไหมอะเนื้อข้างในมันยังไม่ได้แบบ ขุ่นขนาดนั้นนะมันยังมีแบบเนี่ยอันเนี้ยใสๆ เดี๋ยวก็กินได้นะ เหมือนกินซาบะดองของญี่ปุ่นอะ หรือว่าเพราะปลามันดี อร่อยเฉย อุ้ยตายละเลิศอะ เลิศอะ เขาต้องกิน ไม่รู้เห็นเขากินกับมือกันเพราะว่ามันต้องฉีกไง นี่ผักชีลาว น้ำลงไปในโป๊ะด้วย คือได้ นี่ โอ้ยอร่อยอะ อร่อยเลย อร่อย สำเร็จเยี่ยมมาก